สวัสดีค่ะท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาจนถึงวันที่สิบสามมกรานะคะมาฟังดวงของคุณในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปีหกสี่เนาะมกรากุมภามีนานะคะการงานปีนี้โดดเด่นนะนะคะมีเกณฑ์เรื่องของการ เปลี่ยนย้ายองค์กรนะที่ทำงานใหม่ปรับนโยบายใหม่ๆหลายๆคนก็เปลี่ยนงานใหม่นะคะหลายๆคนมีเกณฑ์เรื่องของการเปิดตัวสินค้าใหม่ด้วยนะคะเนาะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคนค้าคนขายนะคะและใครที่ทำอาชีพออนไลน์หรือทำธุรกิจของตัวเองใครที่ซุ่มเปิดตลาดอะไรใหม่ๆอยู่ในช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะและโอกาสนะคะเป็นจังหวะของการค้าขายดีมีกำไรแต่อาจจะมีอุปสรรคระหว่างทางบ้างแต่ก็อย่ายอมแพ้นะคะช่วงนี้เป็นช่วงของการปรับงัดกลยุทธ์ต่างๆเอามาสู้กับสถานการณ์ปัจจุบัน ปีนี้ไม่เหมาะกับการเปลี่ยนงานนะถ้าคิดจะเปลี่ยนงานจริงๆแล้วเนี่ยนะคะควรจะรอไปก่อนเนาะแต่หลายๆคนก็เพิ่งเปลี่ยนงานมาแล้วถ้าเปลี่ยนงานมาคุณจะรู้สึกคิดถึงที่ทำงานเก่าๆนะจ๊ะเนาะส่วนใครที่ทำงานรับราชการเนาะหรือทำงานประจำเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าการงานยังไม่ค่อยคืบหน้าการปรับตำแหน่งนะก็อาจจะยังไม่เป็นไปที่เราหวังด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ถือว่ายอดขายดีมีกำไรเนาะนะคะแต่การลงทุนเพิ่มทุกๆอย่างในช่วงปีนี้ต้องดูให้ดีด้วยเหมือนกันเนาะเพราะมีโอกาสที่บางจังหวะยอดขายอาจจะสะดุดหรือว่ามีปัญหาได้นะคะ คนที่มีหัวหน้าคนที่มีลูกน้องอึดอัดใจกับบริวารลูกน้องหัวหน้าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหลายๆคนก็จะมีปัญหาเพราะเรื่องของคนอื่นนะปีนี้ต้องระวังเรื่องของคนอื่นนะจ๊ะเรื่องเก่าๆเรื่องของคนอื่นปัญหาเดิมๆตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วเนี่ยจะส่งผลทำให้เกิดปัญหานะบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องลูกเต้าลูกน้องนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาบริวารเนี่ยมันหมายถึงหมาแมวด้วยนะบางคนก็อาจจะต้องหมาไปกัดคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยระวังจะเดือดร้อนเพราะคนเหล่านั้นหรือบางทีเขาอาจจะป่วยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ จนส่งผลให้การทำงานกับเรานะคะไม่ค่อยคืบหน้าหรือมีปัญหาเนาะเพราะฉะนั้นสู้ๆค่ะ การเงินในช่วงปีนี้นะคะการเงินสุขสบายดีก็จริงแต่ตามฐานดวงขึ้นว่าคุณก็มีเหตุจะต้องเสียทรัพย์หาเยอะจ่ายเยอะจ่ายเพราะเรื่องของคนอื่นด้วยนะบางทีหมาแมวป่วยลูกเต้าป่วยโทรศัพท์มือถือพ่อแม่ญาติพี่น้องคนใกล้ชิดเนี่ยนะคะมันจะทำให้เกิดปัญหาเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนเรื่องเงินในกระเป๋าให้ดีด้วยเหมือนกันนะคะใครที่ค้ำประกันให้กับคนอื่นนะอาจมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องเข้าไปมีส่วนต้องรับผิดชอบกับเขาด้วยส่วนหนึ่งนะคะนะหาเยอะจ่ายเยอะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะจ่ายเยอะมากๆเลยโดยเฉพาะช่วงนี้แหละจริงๆจ่ายมาเยอะตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมาแล้วด้วยนะคะ จ่ายไปเถอะค่ะนะคะเพราะว่าดีกว่าคุณมีเคราะห์เรื่องอื่นเนาะหลายๆคนก็กำลังคิดถึงเรื่องของการขยับขยายบ้านนะทำห้องเพิ่มทำห้องใหม่ย้ายห้องใหม่ทำบ้านให้ดูน่าอยู่นะจ๊ะในดวงมันขึ้นว่าทำได้นะนะแต่ต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะบานปลายหรือมีปัญหากับช่างที่เราต้องดีลงานด้วยด้วยเหมือนกัน กระเป๋ารั่วหาเยอะจ่ายเยอะนะคะมาดูเรื่องของความรักเนาะความรักในช่วงปีนี้นิ่งๆเงียบๆนะจ๊ะเนาะหลายๆคนเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันนะแต่ไม่ค่อยคุยกันหลายๆคนนะคะงานเยอะหลายๆคนต้องทะเลาะกันเพราะเรื่องเก่าๆทะเลาะกันเพราะเรื่องของคนอื่นนะคะรักไม่ค่อยจะอ่อนหวานสักเท่าไหร่ในช่วงปีนี้เนาะเพราะคุณคิดถึงแต่ถึงเรื่องงานเพราะคุณคิดแต่ถึงเรื่องเดิมๆนะคะคุณคิดแต่ถึงเรื่องเรื่องอื่นๆหรือหึงหวงกันมากเกินเหตุเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหานะคะคนมีคู่ระวังจะทะเลาะกันนะในช่วง สองสาม เดือนนี้แหละนะเผลอๆทะเลาะกันทุกเดือนเดือนละนิดเดือนละหน่อยเว้นแต่หลายๆคู่ที่อยู่กันแบบพี่อยู่กันแบบเพื่อนมีความชอบเหมือนกันมีแนวทางเดียวกันเนี่ยอันนี้อยู่ได้นะจ๊ะแต่แอบเฉานิดนึง ใครที่อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ๆนะคะก็จะมีปัญหาเนาะเรื่องญาติพี่น้องเรื่องของคนอื่นลูกเต้าทำให้ทะเลาะกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้สำหรับหลายๆคนนะคะส่วนเรื่องของความรักของคนโสดมีโอกาสที่คุณจะพบรักจากโลกออนไลน์มีโอกาสที่คุณจะพบรักจากแดนไกลมีโอกาสพบรักต่างวัยหรือแม้แต่คนเก่าๆรักเก่าๆจะวนเวียนกลับเข้ามาเริ่มต้นเหมือนดีแต่ก็ยังไปไม่ถึงไหนหลายๆคนก็จะสละโสดไม่สำเร็จเนาะอาจจะเป็นเพราะระยะทางหรือว่าคุณคิดเยอะไปเองหรือคุณขี้หึงขี้หวงขี้หวงมากเกินไปหรือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งตกอกตกใจเรื่องนิสัยของตัวคุณเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดทั้งหลายถ้าอยากลงจากคานนะคะต้องปรับตัวเองสักหน่อย แต่ดวงของคนที่มีคู่นี้ดีนะช่วงนี้แฟนของคุณเนี่ยจะใส่ใจเรื่องงานแต่บางคนก็เดินทางไกลบ่อยเนาะนะเพราะฉะนั้นก็จะไม่เข้าอกเข้าใจกันน้อยอกน้อยใจกันเป็นเรื่องธรรมดานะสู้ๆนะจ๊ะสุขภาพในช่วงปีนี้ไม่ค่อยดีใครมีปัญหาเรื่องความดันโรคเก่าๆเนาะแพ้อากาศแพ้อาหารเนาะหูอื้อตาลายเนาะความดันขึ้นเนี่ยต้องดูแลตัวเองนะนะคะมีโอกาสที่จะโรคเก่าๆจะกำเริบหรืออาการไม่ค่อยจะสู้ดีบางคนอาจจะต้องไปนอนพักโรงพยาบาลหลายคืนเลยก็มีเนาะนะคะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวโรคเก่าโรคเรื้อรังนะคะ การทำบุญเสริมดวงคุณในช่วงปีนี้นะจ๊ะฐานดวงเนี่ยนะตามดวงเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีครูบาอาจารย์ช่วยเนาะแต่ว่ามีโอกาสที่จะมีเคราะห์นะเพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าคุณเสียเงินถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ถ้าคุณทะเลาะกับใครแต่ก็อย่าไปทะเลาะกับเขาเพราะว่ารู้สึกว่าฉันอยากจะฟาดเคราะห์นะปีนี้ถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ถือว่าดวงมีเคราะห์ถ้าสูญเสียอะไรไปถ้าเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ให้กับตัวเองนะคะการทำบุญเสริมดวงของคุณในช่วงปีนี้อยากจะให้นะคะนั่งสมาธิแผ่บุญเนาะหลายๆคนเนี่ยฝันเห็นคนแก่หลายๆคนฝันเห็นวิญญาณหลายๆคนเพิ่งได้ข่าวที่ไม่ดีทำให้เราตกอกตกใจแผ่บุญให้เขานะคะทำบุญกับคนพิการนะจ๊ะทำบุญกับพระสายวิปัสสนา ตำแหน่งบ้านได้ไพ่สามดาบนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังจะเดือดร้อนน้อยอกน้อยใจเพราะคนในบ้านหรือคนในบ้านอาจจะป่วยเนาะไม่สบายหรือไม่ค่อยจะคุยกันนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องแผ่บุญให้พระภูมิเทวาเยอะๆแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของคุณในช่วงปีนี้คืออารมณ์ของตัวเองนะคะและก็ความใจร้อนรีบร้อนหรือคิดเยอะเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาเนาะเพราะฉะนั้นต้องปรับซะ โชคไม่เด่นนะจ๊ะแต่มีโอกาสลุ้นบ้างเล็กๆน้อยๆจากคนท้องนะจากสัตว์เลี้ยงจากน้องหมาน้องแมวที่บ้านหรือว่าถ้าใครอชอบเรื่องเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ทั้งหลายอะไรเงี้ยขูดจากต้นไม้นะหรือว่ารุกขเทวดาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคหรือว่าครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าแม้แต่ฤาษีนะคะมีโอกาสที่ท่านจะให้โชค ช่วงเดือนมกรางานค่อนข้างจะเยอะและหลายๆคนก็ซุ่มที่จะไปเรียนต่อเพื่อปรับกลยุทธ์ของตัวเองหรือการเรียนต่อหรือการซุ่มฝึกวิชานี้ดีนะยอดขายอาจจะนิ่งๆสักหน่อยนะคะในช่วงปลายเดือนไปแล้วนะมกราต้นเดือนดีมีโอกาสที่คุณกำลังคิดที่จะไปติดต่อดีลงานขอความช่วยเหลือติดต่อเรื่องหลักการเงินอะไรกับใครก็แล้วแต่เนี่ยถือว่าดีแต่ต้องระวังเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะกลางกุมภาหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพบางคนทะเลาะกับแฟนมีเรื่องปวดใจน้อยอกน้อยใจกันด้วยเรื่องของคำพูดติดต่อแฟนไม่ได้คุยกับคนในที่เราดีลงานด้วยไม่รู้เรื่องต้องระวังเนาะมีโอกาสที่เรื่องเก่าๆจะส่งผลนะจ๊ะหรืออาจจะการลงทุนหรือพูดคุยนะคะทำให้เราเจ็บตัวหรือต้องจ่ายเงินจ่ายหนี้แทนคนอื่นบางคนจ่ายเยอะไม่ค่อยได้ใช้หรอกตัวเองอะนะคะคนอื่นใช้ซะมากกว่าเนาะช่วงเดือนมีนาดีช่วงต้นเดือนนะคะหลายๆคนมีเกณฑ์เรื่องของการรวมญาติหลายๆคนมีเกณฑ์เรื่องของงานเลี้ยงจริงอ่ะมีโอกาสมีมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วแหละนะคะแต่โดดเด่นมากที่สุดในช่วงเดือนมีนาคมนะคะหลายๆคนเจอญาติพี่น้องมีการพูดคุยเรื่องการทำธุรกิจการค้าขายดีมีกำไรนะคะเป็นโอกาสดีๆแต่พอกลางเดือนไปแล้วไม่ค่อย work เนาะนะหลายๆคนเนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่ดีๆยอดขายก็ drop หรือถ้าหาเยอะมันหาได้เยอะคุณก็จ่ายเยอะหลายๆคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพหลายๆคนมีปัญหาทุกอย่างเหมือนจะดีมาหมดเลยตั้งแต่ช่วงต้นปีแต่อยู่ดีๆทุกอย่างก็สะดุดทั้งเรื่องงานเรื่องเงินและก็เรื่องรักนะคะเพราะฉะนั้นสู้ๆ